ฟุตบอลไทยลีกกลับมาเตะกันอีกครั้งนะครับหลังจากหยุดแค่ฟีฟ่าเดย์กันไปนะครับวันนี้เริ่มสตาร์ท matchday ที่ 4 วันศุกร์มีเตะกัน 2 คู่นะครับเพราะว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดต้องไปเล่น AFC แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มในสัปดาห์หน้าก็เลยทำให้ขยับมาเตะกันในวันนี้นะครับวันนี้มี 2 คู่เริ่มต้น 19 นาฬิกาครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะพบกับตราดนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมแชมป์เก่าก็เรียกว่ากำลังกลับเข้าสู่ฟอร์มของตัวเองแล้วนะครับหลังจากออกสตาร์ทด้วยการเสมอใน2เกมล่าสุดพวกเขาก็ชนะรวดนะครับและตัวผู้เล่นวันนี้เนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับพวกที่กลับมาจากทีมชาติไทยอย่างธีราทรบุญมาทันนะครับพรรษาเหมวิบูลย์ก็พร้อมที่จะลงเล่นได้นะครับนักเตะที่เป็นกำลังสำคัญตัวต่างชาติโกลันคาซิกนะครับหรือว่ารามิลซิลาเยฟที่ยิงประตูได้แล้วเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่จะลงเล่นได้เช่นกันนะครับลอนซาน่าดูบุญญาด้วยนะครับส่วนพวกที่มีอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้เนี่ยสุภชัยใจเด็ดเนี่ยนะครับเจ็บต้องถอนทีมชาติแล้วก็พีรดลฉ่ำรัศมีที่ร่างกายไม่สมบูรณ์เนี่ยคิดว่าร่างกายก็น่าจะพลิกฟื้นกลับมาสมบูรณ์ได้เพราะฉะนั้นวันนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดน่าจะเป็นชุดใหญ่แน่นอนนะครับขณะที่ตราดผู้มาเยือนนะครับเป็นทีมน้องใหม่แต่หน้าเก่านะครับเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาผลงานก็ถือว่าหักปากกาเซียนพอสมควรนะครับเพราะมองว่าน่าจะเป็นทีมที่ลุ้นหนีตกชั้นแต่ว่า3เกมที่ผ่านมาก็ยังไม่แพ้ใครนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ชนะใครเช่นกันครับเสมอมา3เกมรวดนะครับตัวผู้เล่นก็มีณัฐวุฒิสมบัติโยธาที่ฟอร์มฮอตในเกมแรกนะครับก็จะเป็นตัวทีเด็ดนะครับนักเตะต่างชาติหลายคนก็คุ้นหน้าคุ้นตาที่เล่นอยู่ในระดับไทยลีกเคยเล่นกันมาอยู่แล้วทั้งนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกันปอนต่อปอนแล้วยังไงวันนี้บุรีรัมย์ก็ยังดูดีกว่านะครับเล่นในบ้านด้วยศักยภาพของตัวผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนือกว่าดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรพลิกล็อกหรือว่าหักปากกาเซียนนะครับตราดเนี่ยทำผลงานได้ดีมาก็จริงนะครับไม่แพ้ใครแต่เกมนี้ดูแล้วต้านยากคิดว่าบุรีรัมย์น่าจะคว้า3คะแนนได้นะครับถ้ายิงได้เร็วสกอร์ก็อาจจะไหลซึ่งผมดูแล้วเนี่ย1ประตูน่าจะมีเกิดนะครับก็ฟันธงว่าบุรีรัมย์จะคว้า3คะแนนครับส่วนอีกคู่หนึ่งเตะดึกหน่อยครับ2ทุ่มตรงนะครับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดทีมนำจ่าฝูงจะพบกับสุโขทัยนะครับแบงค็อกยูไนเต็ดก็เป็นทีมที่เก็บไปแล้ว7คะแนนนะครับชนะ2เสมอ1นะครับปีนี้เรียกว่าออกสตาร์ทได้ค่อนข้างดีตัวผู้เล่นแม้ว่าจะเปลี่ยนแปลงไม่เยอะแต่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับคนที่ไปเล่นทีมชาตินิติพงษ์เสลานนท์นะครับธิติพันธ์พ่วงจันทร์ปกเกล้าอนันต์นะครับไม่น่าจะมีปัญหาคิดว่าเกมนี้ก็คงจะออกสตาร์ทตัวจริงนะครับนิติพงษ์เนี่ยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ในทีมชาตินะครับธิติพันธ์ก็นัดที่2นัดชิงก็ไม่ค่อยได้เล่นมีปกเกล้าอาจจะลงเยอะหน่อยแต่ว่าก็น่าจะพร้อมนะครับตัวเก่าๆที่มีอย่างสุพรรณทองสงก็ยังอยู่นะครับลุงรัตน์ภูมิจันทึกไปทีมชาติก็ไม่ได้เล่นด้วยเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ทุกคนน่าจะพร้อมนะครับตัวต่างชาติก็น่าสนใจครับบาเซลเจลดี้นะครับเป็นนักเตะทีมชาติเลบานอนที่ยิงประตูทีมชาติไทยได้ด้วยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมว่าสภาพร่างกายก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีละลงมาประสานงานกับพวกมามุชเอตนะครับกองหลังก็เป็นเอเวอร์ตันกอนคาเวสเรียกว่าค่อนข้างที่จะ full team เลยสำหรับทรูแบงคอกขณะที่สุโขทัยนะครับพวกเขา เริ่มต้นฤดูกาลใหม่ด้วยการบุกไปชนะลำพูนนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นอีก2เกมเนี่ยก็ไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอตราดในบ้านแล้วก็เกมล่าสุดแพ้บุรีรัมย์นะฮะเกมนี้ตัวผู้เล่นก็น่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะนะครับเนลสันบูริญญาจะได้มาเยือนทีมเก่านะครับแล้วก็จะมีจอห์นวัตโจ้เป็นคู่หูตัวทีเด็ดอยู่นะครับคู่นี้วัดกันปอนต่อปอนแล้วยังไงเจ้าบ้านก็ดูดีกว่าครับสุโขทัยอาจจะเป็นบอลถนัดในบอลโต้กลับซึ่งเคยมาสร้างความเจ็บปวดให้กับแบงค็อกไปแล้วแต่ผมว่ามันคนละเรื่องกันตอนนี้แบงค็อกค่อนข้างที่จะลงตัวมากนะครับคิดว่าทรูแบงค็อกเองก็ไม่น่าจะพลาด3คะแนนเช่นกันและถ้าได้ประตูเร็วก็น่าจะยิงขาดด้วยนะครับฟันธงครับแข้งเทพไม่น่าพลาดนะครับน่าจะเอาชนะสุโขทัยได้นะครับแล้วก็สกอร์ผมก็เชื่อว่าน่าจะขาดเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ฟันธง2คู่ครับตามหน้าเสือครับทั้งบุรีรัมย์ทั้งทรูแบงค็อกเล่นในบ้านไม่น่าพลาดที่จะคว้า3คะแนนครับ